시원해가지고 흘린 거야, 집 가도.
ไอ้ระดับปัญญา
나 씨발.
ไม่เป็นไรผม
아, 여기서 그냥 바로 달라고.
หมอโทรมาตามเมื่อกี้ขิดเลย รับสายแป๊บเดียวเอง
หมอให้ไปไหน
ฮะ
หมอให้ไปยัง
ยังผลยังไม่ออกแต่ว่าเขาโทรมาถามเรื่องยา
왜 이렇게 뜨거운 거야? 알았어, 거긴.
โดน ไอ้นี่ไปทีเดียวคิดเลย
다행히
เสือกเหรอ
땀 터지기 전에 여기 들어왔다.
ของมันแรง ขออนุญาตที่ต้องพูดคำแรงๆนิดนึงนะเพราะว่า เหนื่อย <laughs> รู้จะพูดดีกับคนที่แบบว่าไอ้นี่ทำไม มารยาทเนี่ยมันใช้ได้กับบางคน ถ้าจะจิ้นแล้วไม่มีสติอย่าจิ้นค่ะ ออกมาวิ่งเล่นเถอะ อันนี้อร่อยอ่ะเธอ
มะพร้าวไง
ฮะ
มะพร้าว
เธอไปไหนมา
ห้องน้ำ
ซื้ออีกหรอ
ทีแรกคิดว่านะ มีเมนูมาใหม่
บอสอ่ะ เขาฝากฝังสแน็คไว้กับพี่ฟ้า ให้ช่วยดูน้องหน่อยช่วยดันน้องหน่อยนะ เดี๋ยวต้องไปคอนเสิร์ตด้วยกันอีกหลายที่ น้องเพิ่งทำเพลงใหม่ออกมา เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาที่มีโมเมนต์อะไรก็ตามมีลูกมีอะไรเงี้ยอย่าคิดเยอะ ฝากฝังเป็นไง <laughs> บอสฝากฝังเมื่อคืนเป็นไงล่ะ <laughs> ไอ้แน็กบอกไม่ได้เลยกู
อยากให้มีจังหวัดจ้างอีกอะ
เออจ้างอีกได้นะ
แสดงกับพี่ฟ้าเนี่ย
มีไง
อย่า พอแล้ว ตับพัง อ๋อหมอบอกปอดไม่โอเคปอดโอเคแล้วนะคะดีขึ้นมากเลยแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ตับพัง
นี่ไง ชุมพรไหมล่ะชุมพรพิจิตร
ไม่ไลฟ์เมื่อกี้ ที่มันขีดอะเพราะว่า หมอก็โทรเข้ามีสายเข้า หมอโทรมาตามเมื่อกี้ ก็เลยตัดไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่ ต้องจ่ายค่าคอนโดแล้วนี่หว่า
ละนอง ละนองอะเออใช่
할마 이는
ละนองเมื่อไหร่
누 가 보는지 보이잖아 요.
แล้วนอนวันที่4
สี่ไหน
ธันวา
โอ้โหอีกนาน นานเลย แล้วดูบินมาจากแม่ห้องอุ๊ย
หลุดอีกละ
อยากกินอีกอ่ะ
อย่างแก
ทำไม
หลุดพูดชื่อ ไม่ได้ยิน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  ฟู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  เขาถึงไม่ค่อยอยากจะบอกอะไร ซะแล้วอ่ะ
แม่
บอสบอกว่าม
เสือเขาใส่มันเป็นสีส้ม
ีอะไรไม่อยากไอ้นี่แล้วเพราะหลุดตลอด
ใช่ไงที่แบบมีปัญหา
ฮะ จะมีเหรอ
ที่มันมี แบบหมี
มันสีนี้ปะ ไม่ว่าสีไหน
ฮ่องกงเอ้า
สีนี้
เนาะ
ทำไมจะใส่แบบนี้หรอ
คุณ
ไม่ใส่แบบนี้หรอ
เขาใส่ลายเสือ
ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินนะเมื่อกี้มันขึ้นเตือนพี่ฟ้าว่า
แล้วแม่นึกดูว่าไปร้านชานมแล้วก็ต้องใส่ลายเสือก็เป็นแม่กุ้งปะ ก็เลยแต่งอะไรให้มันดูแบบชิคๆน่ารักน่ารัก
แป๊บนึงนะ มันขึ้นเตือนพี่ฟ้าว่าไม่ได้โปรโมทสินค้ากดตะกร้าชำระเงินกันได้นะคะ
보 세 요.
ที่ปักอยู่นี้คือชาเขียวชาลอตคุมหิวอิ่มนานแล้วก็อร่อยกินง่าย
อันล่างนะ
내일 와서
เอาอันบนได้ไหม
เออเอามาสองอันก่อน
เออมาสองอันก่อน
ฮัลโหลครับ
ไม่ห้างไม่ห้าง
예, 이따가 드릴게요.
เกลียด บางคนไม่ชอบแต่ก็ตามมาดูมันไม่เป็นสัจธรรมเลยค่ะเอาจริงนะ
พูดได้เลย หนูอยากได้โปรโมชั่นที่มันมาพร้อมกับ
ไอคนที่บอกว่าไม่ชอบลึกๆแล้วชอบเชื่อพี่ฟ้าเหอะ
15 Pro Max ได้ไหม
ที่พิมพ์มาแบบว่าไม่ค่อยจะน่ารักเนี่ยจริงๆแล้วชอบ จริงๆแล้วคือแบบตามติดชีวิตพี่ฟ้ายิ่งกว่าทุกคนอีกนะเนี่ยเชื่อปะ <coughs> ใน 8,800 เนี่ย
ใช่หนูอะจะไปซื้อแต่หนูจะเปลี่ยนแพ็กเกจของไปซื้อดีกว่าเพราะถ้าหนูเปลี่ยนตอนนี้มันก็พอไปซื้อแล้วมันก็ต้องอัพแพ็กเกจใหม่
อย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองว่าชอบเรา ไม่งั้นเธอไม่ มาตามติดชีวิตเราขนาดนี้หรอก
ถูกไหมครับ
เอา QR code ไหมเดี๋ยวให้เข้าด้อม
เร็วๆนี้เลยค่ะ
บาร์โค้ดหรือว่า QR code วะฉันพูดถูกปะ อาจารย์ บาร์ QR code ถูกแล้ว
QR code ถูกแล้วใช่
แต่มาแหมชอบเราก็บอก อย่ามาปฏิเสธหัวใจตัวเอง
ครับ
ยังไงไม่มาตามเสียเวลานั่ง
ได้ครับ
คนเราเวลาจะคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งอะมันต้องเสียเวลาในการพิมพ์เข้าใจปะ
ได้ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโปรโมชั่นที่จะซื้อเพื่อนได้
เธอเสียเวลาให้เราขนาดนี้เราต้องสำคัญกับชีวิตเธอมากๆนะเว้ยเอาจริง
ตัว โอเค
เธอชอบเราจบ อย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินกันด้วยนะครับ ขายจิ้นเนาะ
หนูต้องหอมด้วย
จิ้นมันย่อมาจากอะไร อาจารย์ภาษาอังกฤษอะ
Imagine ไง
imagine
Imagine
Imagine คือการแบบจินตนาการ
เข้าใจคำว่า imagine ไหมมันคือจินตนาการเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
แม่
มันแล้วแต่บุคคลนั้นๆ
เลย
ถ้าเขาไม่อินถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไม่จิ้น
พวกเขาตัวมาใครจะไปให้พุงก็เป็น
จิ้นมันอยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ที่ตัวแฟนคลับไม่ได้อยู่ที่ตัวพี่ฟ้า
เนี่ยแบรนด์สวย
เพราะฉะนั้น
สวยต้นไฟมัน
ไปศึกษามาใหม่แล้วค่อยมาพิมพ์
เยอะ
โอเคไหม
ส้ม
ไปศึกษามาก่อน
แต่มี
มันจิ้มจิ้มหรือจิ้ม
จิน
จีน
Image Imagine Image
Image คือจินตนาการ
ใช่เขาทำอะไรพี่ฟ้าไม่ได้ละพี่ฟ้าอยู่ในจุดที่ มันไม่ใช่สตรองนี่แต่ว่ามันสามารถที่จะ
เมทไทยบ้า
ไม่รู้ว่ามันจะโกรธไปทำไมอ่ะ จิ้นจิ้นไม่ใช่จิ้มมันปลงใช่ มันปลงไปแล้วอ่ะ ถือว่าจิ้ม
ถ้าหนูเป็นผู้ชายคนนี้เป็นใครชนิดนี้หนูเลิกนะ
ไปมาเถอะ
ทำไมอ่ะ
การที่เอาหมาขึ้นมานั่ง
ต้องไปเข้าไปศึกษา
เยี่ยม คือไม่ได้เลย
คำว่าจิ้นมาใหม่
แม่งกินนี้ด้วย
ชอบ
แต่จริงๆแล้วคืออิงซัน
ตอนแรกคิดว่า
ฉันเกลียดคลิปคนที่นางซันอุ้มฉันลงจากเวทีแล้วคนเอาไปใส่เพลงไอ้เนี่ย ทิ้งลูกไม่ใช่สายเลือดในอก
อ๋อแฟนคลับใส่เหรอไม่ใช่เธอใส่เหรอ
แฟนคลับ
แล้ววันนี้เกียวคือไม่เล่นกับหนูแล้วนะ
คือไม่อยากเข้าไอ้นี่เลย
จะไม่ยุ่งกับหนูแล้วนะ
TikTok เพราะว่าเลื่อนไปเจอแต่คลิปเมื่อคืนโอ้โห งามไส้ ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินหน่อยดูซิ
วันนี้กลับเร็วดีกว่าเพราะว่าจะไปขายของซะหน่อย หาเงินซื้อครัว
ช่วยหน่อย
เงินเดือนก็เพิ่งออก ไม่ช่วยซื้อหน่อยไง
ไม่อร่อยอิ่ม อิ่มจริงไม่อิ่มก็เชื่อ
ก็คิดว่าอันนี้มัน
แล้วหวยออกมาได้ยังไงวะ
เหมือนแบบ
แต่กินปุ๊บ
202 น่าเกลียดมาก
ไม่อร่อย
เธอ
มันมีชีส
หวยมันเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลยอะ
อย่าพูด
<laughs> ซื้อ55มันออก66
แล้วเมื่อคืน จีจี
ทำไมวะ
ว่า
ถูกหวยกินใช่ไหม ไม่มีเธอรู้ไหมไม่มีใครเอาฉันลงนอกจากเธอนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> คือเมื่อวานไงมันเอาลงมาจากเวทีอะ ช่วยอิงอิงซื้อหน่อยได้ไหม
เมื่อวานเหมือนฉันจะแป๊กนิดนึงแต่ฉันไม่แป๊ก
เข้าใจว่าอาจจะถูกหวยกิน
ไม่เป็นไรนะเหลือ
ไม่เป็นไรนะ
แต่
ใช่เดี๋ยวพาไปได้
เอาชาเขียวไปกิน อุดหนุนน้องสาวหน่อยเมื่อกี้น้องสาวมาเปย์
อีนี่มันต้องปล่อย ไปตามธรรมชาติ
อย่าพูดช้ำใจ
รถติดไงเมื่อคืนอ่ะจะเอาหลักฐาน
แล้วเป็นงวดที่ซื้อเยอะที่สุดเลยอะเมื่อวานอะ มั่นใจจัด839มาแน่
ไม่กลัวเลยเหรอ
อิงแน็กลอดเจ้าแม่ ฉันให้พูดคนละตัวเลขที่ชอบ
예, 사장님.
ไม่มาเลยสักตัว <laughs> อย่าหาให้อีกแฟนคลับบอกว่าไหนบอกว่าจะ
5분 차로 달라고 문자 드렸더니
ให้โชคเอาตังไปซื้อบัตรไปเวียดนาม
3.5톤 잠 깐만요.
สรุปหนักกว่าเดิม
ฉันเกือบถูกแล้ว
ไม่มีใครไปแล้วนะเวียดนามอะไม่มีตังค์
ฉันเกือบถูกแล้ว
그 탑
เกือบมาสองวัน
탑 이다.
โอ้ยยังเหลืองวดวันที่16อีก
แล้วไง
탑.
นะตามนะตาม
네 네, 뚜 껑 있는 거 예요.
ได้เงิน16 23 24 บิล
66 มาโอเค66ก็คือไม่ได้ให้แต่ว่าเป็นปี66เฮ้ย
หวยมันต้องออกเบิ้ลอยู่แล้วเป็นวันอาทิตย์
เหนื่อยวะ มันไม่มีอะไรทำให้เราเซ็งได้เท่ากับการไม่ถูกหวยนะเว้ยจริง รักใครแล้วก็รักฝังใจ
ฮัลโหลจ้า คอนโดหนูก็ได้ค่ะ
บอสให้แม่น
พี่จริงๆอ่ะมันเป็นสีส้มป่ะจ๊ะ
บอสถูกเยอะด้วยแหละเมื่อวานอะ อยากบอก เฮ้ยพูดแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยจริง
ใช่แต่ว่าหนูจะสั่ง เอาสองอันเลยกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเกิดใส่ไปสนามบิน โอเค
ใช่เขาถูก20น่ะถูกเยอะด้วยบอสอะเมื่อวานอะ ฉันก็ปวดหัวนะแฟนคลับถูก66เพราะว่าฉันเขียน1 ตุลา66พศยังเอาไปเล่นน่ะ
ก็ถูก
แต่ก็ถูกไง66
หมอยังไม่เรียกเราเหรอ
ฮะ
หมอยังไม่เรียกเหรอ
ยังเมื่อกี้โทรมาถามเรื่องยาเฉย
อุ้ย
ปอดเป็นยังไงบ้างดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าวันนี้พี่ฟ้าต้องมาเช็คค่าตับ เฮ้ยไปเช็คเลือดเพราะว่า ยาที่กินก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆซึ่งมันก็เวลาเรากินยาเยอะๆมันก็จะส่งผลต่อตับอยู่แล้วในการทำงานของตับ
ไม่ว่าฉันอ้วน
โอ้ยกู เมื่อวานก็กินแอลกอฮอล์ฉ่ำไม่ดีนะทุกคนถือเป็นตัวอย่างที่ไม่น่ารักห้ามทำตามนะคะ ไม่สนับสนุนให้ดื่มแอลกอฮอล์
ชุดเมื่อวานเลิกใส่ เนี่ย
แต่อย่างพี่ฟ้าชีวิตจริงมันขมไงมันขมกว่าแอลกอฮอล์เยอะ
แต่ที่เราใส่มาคุย โอ้โหใส่แปะตลอด คราวที่เราใส่เสื้อตัวนี้ก็แปะ แล้วเช้าตื่นมาหนูตกใจมากอะพี่ฟ้าเมื่อเช้าอะ
ใช่ไหม
เสื้อหนูแดง
เมื่อเช้าตื่นมาอันดับแรกคือหยิบโทรศัพท์ดูก่อน
เมื่อเช้าตื่นมาเสื้อแดงอะ
ว่า อย่าบอกนะเพราะว่าจำไม่ได้เลย ดูก่อนเพราะว่าหลังจากลงเวทีมาจำอะไรไม่ได้เลย
แต่ชอบสุดคือบอสอะเดี๋ยวไปเรียกอิงฟ้ามาจิบจิบกันพอผ่านเวทีไปหมด
เต็ม TikTok พี่ฟ้ากินไวน์กับหอยนางรมไม่ได้กินแล้วแบบตรงเนี้ยคือ ร้อนแดงแพ้บ้างไม่รู้
알주는 못 본 지 오래됐구만. 어떤 재밌는 게 있을까? 우리보다 재밌을까?
ตอนนี้เกียวไม่ขอคุยด้วย
ร
มันัจะมันไม่เล่นอะไรกับมันเลยสักวันสองวัน
กใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจ
มันไม่เห็นปะล่ะพอหนูหันมาเรียกชื่อมันอะมันรู้ว่าหนูต้องตีมันแน่ๆ
เห็นแล้วทวิตเมื่อคืนอ่ะ
시간이 너무나 아시안 게임.
เราจะไปหายายฟ้าเลย
มันแย่มาก
วิ่งไปหาเยอะฟ้าเลยนะ
어제
ใช่มันรู้ว่าหนูต้องตีมันแน่
근데 그 거리에서
ชาบอกพี่ฟ้ากินไวน์กับหอยนางรมน่ากลัว
비키니 는 너무 많이 떠가지고 다 먹고
ๆแต่ไม่ตีก็ไม่ได้ไง
คือหอยนางรมมันมีส่วนผสมเขาไม่ใช่ส่วนผสมเขาเรียกว่ามันมีสรรพคุณที่ทำให้เหมือนแบบว่าผู้ชายอ่ะเขาจะมีความแบบ ฮึกเหิมนิดนึง เนาะเขาเรียกอะไร ใช้คำศัพท์ให้มันดูน่ารัก แบบ ตรงนั้นอะฮึกเหิม
เพิ่มสมรรถภาพ
แต่ของผู้หญิงอะมันไม่น่าไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่เวลา พี่ฟ้ากินอะมันจะแดงหูจะแดงคอจะแดง น่าจะแพ้ด้วยแหละประเด็นเนี่ยมี ตอนที่ไป อะไรวะที่ไปต่างจังหวัดอะแล้วกิน มันแดงจนเด็กเสิร์ฟอะต้องเอาผ้าเย็นอะมาประคบแบบมันน่ากลัวมากวันนั้นตอนนั้นน่าจะกินไปประมาณเกือบ20ตัวได้
ไม่ใช่มาดูกัน เหมือนคุยโทรศัพท์กันไม่ทันนะ
ปกติเขาคนเขาจะกินกันแบบไม่
เป็นไรยะ
มันกินเยอะไม่ดีไง ก็กินซะ
งานอะไรเนี่ยรีบชี้แจงสิ
20 กว่าตัวแล้วมันก็เลยแบบเด็ก
มันมีใครมันต้องวุ่นวาย
เสิร์ฟพนักงานต้องเอาผ้าเย็นมาประคบแบบ2-3ชั้นอะประกบเพราะว่ามันร้อนมากน่ากลัวสุดๆก็เลยเข็ดเลย
ติดโทรศัพท์
เยอะไป รักใครแล้วก็รักฝังใจ แต่มันอร่อยไงทุกคน อ่านไม่ทันคอมเมนต์ไวมาก แล้ววันนี้วันอะไรอ่ะวันธรรมดาปะ ทำงานหรือเสาร์อาทิตย์
แป๊บนึงนะ
ไม่ไปทำงานกันหรอทุกคนปกติเวลาพี่ฟ้าไลฟ์ช่วงแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆคนดูจะไม่ได้เยอะมากทำไมวันนี้คนเข้ามาดูเยอะ วันจันทร์ลาออกโอเค ถ้าอยู่กับพี่ไม่ต้องทำงานจะให้อยู่เฉยๆเลยดูซิว่าเราจะเอาอะไรกินกัน เขาไม่ได้ปั่นน้ำทุก เขาเจาะเพดานหรือเจาะฝ้า อยู่โรงพยาบาลทุกคนตอนนี้พี่ฟ้าอยู่โรงพยาบาล รอผลเลือดอยู่
จีจีอ่ะ เรือ
เมื่อวานเลยไม่รู้เลยว่าสแน็คกลับยังไง
โนตกับโนต
นดพากลับเหรออ่ะแล้วนดไม่เมา
เมาแต่ว่า
ได้อยู่
น่าจะเรียกยูดิ
อ่า ตลกว่ะ <laughs> นึกภาพ กอดถังขยะ Say hi inter fan ด้วยนะคะเอ็นดูมากๆเลยเข้ามาดูแต่ก็ไม่รู้พี่ฟ้าพูดอะไร
คือเปิดไม่ได้หรอ
เมื่อย
277
รักเธอไปแล้วทั้งใจ
เย็น โทรมาหาเธอปะ โทรสายล่างเก้าสี่ฮัลโหลพี่
เธอต้อง เธอชอบนดเหรอ
เออ
มีคนบอกว่าเธอเป็นคู่จิ้นใหม่
รอบ
ดูตาดิ <laughs> แย่มาก ตาบวมปริบ คู่ใหม่มาแรง จับจิ้นหมด โอ้ยปวดหัวว่ะ ใช่ตาตุ่น เดือนนี้มีข่าวดีเยอะแยะมากมายรอติดตาม สดับรับฟังกันนะทุกคน จริงๆมีพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่ที่ต่อสัญญาด้วย อันนี้ถือเป็นข่าวดีสุดๆ ดีใจมากๆเลยเวลาที่แบบ มีสินค้าแบรนด์ไหนที่เขาต่อสัญญากับเรา ตอนนี้มีต่อมากกว่า คุณนกอ่ะ เขาโทรมาแล้วอ่ะ มากกว่า2ตัวนะตอนนี้ เท่าที่ทราบ เป็นแบรนด์ใหญ่ทั้งคู่เลย แล้วต่อในที่นี้ก็ต่อโหดด้วย ชื่นชมใน แล้วก็ภูมิใจในตัวแฟนคลับด้วยนะคะ ที่แบบว่ามีงานอะไรก็คือช่วยกันเทรนช่ำช่วยกันแบบโปรโมทช่วยกันทำทุกอย่าง ซึ่ง ขอบคุณมากๆจริงๆเนาะขอบคุณแบบ คือถ้าไม่มีกำลังใจหรือเขาเรียกว่า กองทัพหลังบ้านมันก็ ไม่ได้ปังขนาดนี้ อยากให้แบบว่าทุกคนภูมิใจในตัวเองกันด้วย สู้มากๆนะอยากจะบอกว่าสู้มากๆไม่ว่างานอะไรก็ตามที่เข้ามา คือไม่มีอะไรที่อยากจะตอบแทนแฟนคลับนอกเหนือจากแบบความภูมิใจอ่ะ อยากให้ภูมิใจ อยากให้ ไม่อายใครอ่ะ เวลาที่แบบว่ามีเราเป็นศิลปินคนโปรดมีเราเป็นเมนอะไรอย่างเงี้ยแบบ จะตั้งใจพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆ มีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ติดตาม รักนะ
พี่ฟ้า
แต่ว่าช่วงนี้มันก็ จะฉ่ำอยู่นะ เพราะว่า มันอ๋อทุกคนฝากติดตามย้อนหลังอันนี้ด้วยรายการอิงฟ้ามหานะเธอนะคะ EP ล่าสุด EP 12 ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด 13 EP ยังเหลืออีก1 EP ข่าวดีก็คือเราจะมี อิงฟ้ามหานะเธอซีซั่น2ต่อก็ต้องขอบคุณพี่วูดดี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะได้ถ่ายกันเมื่อไหร่นั้น ก็ต้องรอดูว่าซีซั่น2จะมาตอนไหน แต่ว่ารูปแบบรายการจะเปลี่ยนไป แรงขึ้นแซ่บขึ้น ม่วนขึ้น แล้วก็พี่วูดดี้โพสต์ไปแล้วก็คืองานเหมือนเป็นแบบว่ามาพูดคุย ซึ่งจะมีชาลอตด้วยอิงฟ้าชาลอตสำหรับเหมือนเป็นทอล์กโชว์ ให้ทุกคนรอติดตามดูด้วยนะคะ ว่าเราจะไปพูดคุยกันเรื่องอะไร แชร์มุมมองความคิดเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย ต้องไปแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เขาโทรมาตามแล้ว Have a good day, guys. Thank you for give love everything. ขอบคุณสำหรับของขวัญ ขอบคุณสำหรับ
ฮัลโหล
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้าทุกออเดอร์ด้วยนะคะ
ได้ครับ
รู้ว่าแบบตอนนี้ทุกคนน่าจะแห้งกรอบกันอยู่พอสมควร แต่ว่า เอาเท่าที่ไหวนะจ๊ะ แล้วก็แซวไปงั้นแหละ
7,700원.
รักทุกคนมากๆนะคะ ตารางงานสามารถติดตามได้ที่ บ้านหลักพี่ฟ้านะคะ โพสต์เลย แล้วน่าจะลงอยู่ว่าแบบ เดือนนี้เราจะได้เจอกันน้อย ส่วนมากจะเป็นงาน secret แล้วก็เป็นงานที่แบบ
วันนี้
แฟนคลับไม่ได้ไปหาได้ แต่ก็อยากให้รู้ว่า คิดถึงตลอด นะคะ บาย